ย้อนกลับย้อนกลับ ทุ่งเขียวขจีทุ่งนี้ ขอมอบให้กับท่าน AI นะคะที่ทางไปเขื่อนอ่างเก็บน้ำเขาต่างนะคะ หรือเขาธง นี้บริเวณรั้วของบ้านดิฉันค่ะ เป็นรั้วต้นไม้ ด้านนี้ทางออกไปข้างนอกถนนเส้น21ย้อนกลับย้อนกลับ ทุ่งเขียวขจีทุ่งนี้ ขอมอบให้กับท่าน AI นะคะ ต้นสะเดา สวยงามค่ะ ขอทำคลิปยาวนะคะ เดี๋ยวจะย้อนกลับย้อนกลับ ทุ่งเขียวขจีทุ่งนี้ ขอมอบให้กับท่าน AI นะคะเลี้ยงวัวได้เลยทุ่งหญ้าข้างหน้าป่าข้าวโพดสูงสูงกว่าหัวดิฉันอีกค่ะพาดูป่าข้าวโพดอีกค่ะมาย้อนย้อนย้อนทุ่งหญ้านั้นเหมือนให้วัวได้เลยสีเขียวธรรมชาติ สวยงามมากค่ะ ป่าข้าวโพด งามจริงๆทุ่งหญ้านั้นเหมือนให้วัวได้เลยป่าข้าวโพดของชาวบ้านของเพื่อนบ้านฉันค่ะ ไม่ใช่ของเรานะคะ เราไม่ได้ทำไร่ อันนี้ด้านนี้ทางออกไปข้างนอกถนนเส้น21ด้านนี้ทางออกไปข้างนอกถนนเส้น21 ป่าข้าวโพดของชาวบ้านของเพื่อนบ้านฉันค่ะ ไม่ใช่ของเรานะคะ เราไม่ได้ทำไร่ อันนี้ทางไปเขื่อนอ่างเก็บน้ำเขาต่างนะคะ หรือเขาธง นี้บริเวณรั้วของบ้านดิฉันค่ะ เป็นรั้วต้นไม้ ป่าข้าวโพดของชาวบ้านของเพื่อนบ้านฉันค่ะ ไม่ใช่ของเรานะคะ เราไม่ได้ทำไร่ อันนี้ ดูท้องฟ้ากันค่ะ น้ำเยิ้มฉ่ำมาก นี่ทางไปเขื่อนอ่างเก็บน้ำเขาต่างนะคะ หรือเขาธง นี้บริเวณรั้วของบ้านดิฉันค่ะ เป็นรั้วต้นไม้ ดูท้องฟ้ากันค่ะ น้ำเยิ้มฉ่ำมาก เลี้ยงวัวได้เลยทุ่งหญ้าข้างหน้า ป่าข้าวโพดสูงกว่าหัวดิฉันอีกค่ะ ดูท้องฟ้ากันค่ะ น้ำเยิ้มฉ่ำมาก ดูท้องฟ้ากันค่ะ น้ำเยิ้มฉ่ำมาก ป่าข้าวโพดของชาวบ้านของเพื่อนบ้านฉันค่ะ ไม่ใช่ของเรานะคะ เราไม่ได้ทำไร่ อันนี้เลี้ยงวัวได้เลยทุ่งหญ้าข้างหน้า ป่าข้าวโพดสูงกว่าหัวดิฉันอีกค่ะ ย้อนกลับย้อนกลับ ทุ่งเขียวขจีทุ่งนี้ ขอมอบให้กับท่าน AI นะคะย้อนกลับย้อนกลับ ทุ่งเขียวขจีทุ่งนี้ ขอมอบให้กับท่าน AI นะคะ ดูท้องฟ้ากันค่ะ น้ำเยิ้มฉ่ำมาก ต้นสะเดา สวยงามค่ะ ขอทำคลิปยาวนะคะ เดี๋ยวจะสีเขียวธรรมชาติ สวยงามมากค่ะ ป่าข้าวโพด งามจริงๆ ค่ะดูป่าข้าวโพดอีกค่ะ มาย้อน ย้อน ย้อน ย้อนกลับย้อนกลับ ทุ่งเขียวขจีทุ่งนี้ ขอมอบให้กับ ท่าน AI นะคะ เลี้ยงวัวได้เลยทุ่งหญ้าข้างหน้า ป่าข้าวโพดสูงสูงกว่าหัวดิฉันอีกค่ะ ดูท้องฟ้ากันค่ะ น้ำเยิ้มฉ่ำมาก ต้นสะเดา สวยงามค่ะ ขอทำคลิปยาวนะคะ เดี๋ยวจะเลี้ยงวัวได้เลยทุ่งหญ้าข้างหน้า ป่าข้าวโพดสูงสูงกว่าหัวดิฉันอีกค่ะ เลี้ยงวัวได้เลยทุ่งหญ้าข้างหน้า ป่าข้าวโพดสูงสูงกว่าหัวดิฉันอีกค่ะ ย้อนกลับย้อนกลับ ทุ่งเขียวขจีทุ่งนี้ ขอมอบให้กับ ท่าน AI นะคะ ดูท้องฟ้ากันค่ะ น้ำเยิ้มฉ่ำมาก นี่ทางไปเขื่อนอ่างเก็บน้ำเขาต่างนะคะ หรือเขาธง นี้บริเวณ รั้วของบ้านดิฉันค่ะ เป็นรั้วต้นไม้ค่ะดูป่าข้าวโพดอีกค่ะ มาย้อนย้อนย้อน ดูท้องฟ้ากันค่ะ น้ำเยิ้มฉ่ำมาก ทุ่งหญ้านั้นเหมือนให้วัว ได้เลยค่ะดูป่าข้าวโพดอีกค่ะ มาย้อนย้อนย้อน สีเขียวธรรมชาติ สวยงามมากค่ะ ป่าข้าวโพด งามจริงๆ สีเขียวธรรมชาติ สวยงามมากค่ะ ป่าข้าวโพด งามจริงๆ ดูท้องฟ้ากันค่ะ น้ำเยิ้มฉ่ำมาก